นะครับกดคลิกขวาค้างไว้กด shift วิ่ง นี่เห็นไหมใช้งานง่ายเลยนะปึ๊บแล้วก็กดเก็บ เราจะกดคลิกซ้ายก็ได้นะครับ เพื่อล่างของอย่างนี้ก็ได้ อันนี้แล้วแต่สะดวกเนาะหวัดดีวัยรุ่นเมกาหรือวัยรุ่นดูไบหรือวัยรุ่นชาวไทยที่ชอบเล่น Roblox ทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเรามีเจ้าตัวชุดเซ็ตเมาส์คีย์บอร์ดมาแนะนำนะสำหรับเล่นเจ้าตัวเกม Roblox เป็น map เก้าสิบเก้า คืนในป่านะ ตัวนี้นะครับสามารถปรับไฟ อาร์ จี บี ได้นะอ่าแล้วก็เป็นแบบไร้สายด้วยนะครับ มีแบตเตอรี่ในตัวนะครับ ใช้งานได้ยาวนานสูงสุดถึง ห้าสิบถึงแปดสิบ ชั่วโมงต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งนะ สามารถเชื่อมต่อได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android เลยนะครับท่านผู้ชมอ่าวันนี้เราจะมาใช้งานให้ดูกันเลยนะครับท่านผู้ชมนะก็อ่าอันที่ผมแนะนำครับมือถือที่แนะนำว่าควรเป็นในส่วนของ Android นะเวอร์ชันสิบเอ็ดถึงสิบห้า นะอ่าแนะนำว่าเวอร์ชันจะเป็นเวอร์ชันสิบห้า จะดีที่สุดนะครับท่านผู้ชม เพราะว่ามันจะได้ไม่มีบั๊กมีอะไรในเกี่ยวกับเรื่องของเมาส์คีย์บอร์ดนะอ่าแล้วแรมขั้นต่ำก็ประมาณหกกิกะไบต์ขึ้นไปนะสำหรับมือถือ Android นะ ส่วน iOS นะครับแรมขั้นต่ำนะครับสี่กิกะไบต์นะท่านผู้ชม หรือว่าเป็นอ่าแท็บเล็ตหรือว่า iPad นะครับที่มีแรมขั้นต่ำสี่กิกะไบต์ก็ได้นะฮะตัวนั้นก็ได้ แล้วก็เป็นในส่วนของ iOS ที่เป็น iOS สิบสาม ขึ้นไปนะอืมประมาณนี้เลยนะครับอ่าถ้าเราจัดตัวชุดเซตนี้มานะครับเขาจะให้เมาส์คีย์บอร์ดตัวนี้มาเลย แล้วก็ในส่วนของอ่าสายชาร์จนะนี่แนะนำว่าเราไปชาร์จกันด้วยนะอืมชาร์จที่ด้านข้างนะครับท่านผู้ชมตรงนี้นะครับนี่ซ้ายขวานะครับชาร์จกับอะแดปเตอร์ของเราชาร์จประมาณทัก สองถึงสาม ชั่วโมงแล้วค่อยนำมาใช้งานนะอ่าเมื่อชาร์จเสร็จแล้วนะครับ ให้เราทำการมาเชื่อมต่อเข้ากับโทรศัพท์มือถือของเราได้เลยนะครับ ก็มาที่เจ้าตัวเมาส์ของเรากันก่อนนะครับ ปัดลงมาด้านล่างที่รูปบลูทูธนะตรงนี้ปุ๊บนี่ไฟตรงนี้จะกระพริบนะครับ พร้อมที่จะเชื่อมต่อบลูทูธเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จากนั้นก็มาที่คีย์บอร์ดของเรานะครับ กดไปที่ปุ่ม on นี่เห็นไหมกดไปที่ปุ่ม on ปุ๊บนี่ไฟ power จะขึ้น จากนั้นกด connect ไฟตรงนี้จะกระพริบนะ เพื่อรอการเชื่อมต่อนะครับ เราก็มาที่โทรศัพท์มือถือของเราปุ๊บนะฮะแล้วก็ปัดลงมาได้เลย แล้วก็ไปที่รูปบลูทูธกดค้างไว้นะครับ กดเปิดบลูทูธนี่แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ เชื่อมต่อ บี ที ห้าจุดสอง เมาส์แล้วก็บลูทูธคีย์บอร์ดนะคนดูนี่สองชื่อนี้นะฮะนี่ได้แล้วเมาส์มาแล้วนะครับ ต่อไปก็เป็นคีย์บอร์ดนะ นี่นะครับบลูทูธคีย์บอร์ดนะปึ๊บกดเชื่อมต่อ ให้สิทธิ์แล้วก็จับคู่ นี่ได้แล้วเมาส์คีย์บอร์ดมาแล้วนะท่านผู้ชมนะอ่าทีนี้นะครับเราก็เข้าเกม Roblox ของเราได้เลยนะครับอ่านะฮะลืมบอกนะครับ เวลาเราสลับภาษานะท่านผู้ชมนะอ่าในส่วนของมือถือ Android นะเวลาสลับภาษากด Ctrl กับ Space Bar นะเห็นไหมอ่านี่ Ctrl กับ Space Bar จะเป็นสลับภาษาภาษาไทยภาษาอังกฤษนะดูนะผมพิมพ์ภาษาอังกฤษอยู่ใช่ไหมเออภาษาไทยอยู่ใช่ไหมอ่าทีนี้ผมจะเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษปุ๊บกด Ctrl กับ Space Bar จะเป็นภาษาอังกฤษเรียบร้อยนี่เห็นไหมพิมพ์ได้แล้วนะครับอืมประมาณนี้เลยนะ ส่วนอ่า iOS นะให้กดในส่วนของเจ้าตัว Cap Lock นะท่านผู้ชมนะ Cap Lock อืมอ่ะทีนี้เราจะเข้าเกม Roblox เนาะท่านผู้ชมเนาะ Roblox อยู่ไหนนะปึ๊บ ปึ๊บเข้าได้เลยนะครับ ใช้เมาส์กดได้เลยนะตอนนี้ นี่อย่างแจ่มโคตรเจ๋งโคตรแจ๋วว่าคนดู อ่าทีนี้พี่จะไปเข้า map อ่าเก้าสิบเก้าคืนในป่านะท่านผู้ชมนะ นี่ปึ๊บใช้เมาส์กดได้เลย นี่ใช้งานเหมือนคอมเลยนะ นี่นะครับมาแล้วนะ โอเคนะครับ มาเป็นที่เรียบร้อยนะเรากดเล่นได้เลยนะครับ นี่กดเดินได้เลยนะ ดับเบิลยู เอ เอส ดี กดหันหันจอหันหน้าจอนะ กดคลิกขวาค้างไว้นะ เห็นไหมคลิกขวาค้างปึ๊บเราหันหน้าจอนี่มันจะหันหน้าจอได้นะครับอ่าแล้วเราปล่อยเมาส์ปุ๊บนะมันก็จะเป็นการเปิดรีเมาส์ใช้เมาส์เนี่ยในการกดตรงพวกนี้ได้เลยนะเช่นเดียวกันนะครับอ่าทีนี้เราจะมาเล่นกันเลยนะฮะท่านผู้ชมนะ นี่เดิน ดับเบิลยู เอ เอส ดี นะกระโดด space bar นะครับอ่าคลิกขวาหันหน้าจออันนี้เฉพาะในล็อบบี้นะถ้าเข้าเกมไปเนี่ยมันจะเป็นอ่าในส่วนของ การกด control นะท่านผู้ชมอ่าเดี๋ยวผมจะแนะนำในเกมอีกรอบหนึ่ง เฮ้ยใครมันบิดเรา เว้ยอันนี้มันสร้างสองคน เอาล่ะคนดูมาแล้วนะฮะท่านผู้ชมนะทีนี้วิธีการเล่นก็ง่ายๆนะครับกดเดิน ดับเบิลยู เอ เอส ดี เลยนะใน map นี้นะกระโดด Space Bar นะครับคลิกขวาหันจอได้นะครับหรือจะกด control ก็ได้เพื่อที่จะให้มันแบบล็อกง่ายๆนะไม่ต้องไปกดคลิกขวาค้างไว้นะท่านผู้ชมอ่าแล้วก็เราเดินไปได้เลยนะครับอ่าเวลาวิ่งไวก็กด shift นะกด shift ตรงนี้นะครับ shift มันจะเป็นวิ่งไวนะกดเดินไปก่อนแล้วกด shift มันจะเป็นวิ่งไวอย่างนี้เลยนะฮะนี่ใช้งานง่ายนะท่านผู้ชมนะทีนี้นะครับเวลาเราจะอ่าตัดต้นไม้แล้วกดเลขสองนะท่านผู้ชมนะนี่แล้วก็กดคลิกซ้ายเพื่อตีได้เลย คลิกซ้ายนี่เห็นไหมตีแบบนี้เลยนะฮะ นี่ต้นไม้ก็จะล้มเราเดินมาใกล้ๆต้นไม้นะครับแล้วก็กดในส่วนของเปิดกระเป๋าก่อนขึ้นมานะท่านผู้ชมนะแล้วก็กดปุ่ม F นะท่านผู้ชมนะเพื่อเก็บของนี่เล็งเล็งเมาส์ไปที่ของที่เราจะเก็บนะแล้วกด F นี่แบบนี้ได้เลยนะครับเวลาเราเจออ่าพวกศัตรูอะไรพวกนี้เราก็ตีได้อย่างนี้อย่างนี้เลย วิ่งฟัวฟัวกระต่ายเจ้ากระต่ายนี่โดนพี่แน่ อ่าถ้ามันกดคลิกตีไม่ได้ให้กดไปที่หน้าจอหนึ่งครั้งก่อนแล้วกดตีใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับหรือกด control เพื่อรีนะ นี่อย่างนี้ก็ได้นะครับกดคลิกขวาค้างไว้กด shift วิ่ง นี่เห็นไหมใช้งานง่ายเลยนะปึ๊บแล้วก็กดเก็บเราจะกดคลิกซ้ายก็ได้นะครับเพื่อล่างของอย่างนี้ก็ได้อันนี้แล้วแต่สะดวกเนาะอ่ากด F ขึ้นมานะครับ จริงๆผมแนะนำว่าอ่าไม่ต้องไปกด control ก็ได้เพื่อหันจอนะครับก็ กดคลิกขวาเอาอย่างนี้ นี่คลิกขวาหันเอาคลิกขวาค้างไว้นะเราหันเอามันจะง่ายกว่าอ่ามาที่ต้นไม้ตรงนี้ปุ๊บเราโยนของใส่ลงไปอ่ากดเลขเอ่อกดเปิดกระเป๋าเลขหนึ่งก่อนแล้วโยนของลงไปกด F นะ นี่เปิดไฟได้ อ่าทีนี้เราก็เดินได้เลยนะครับเดินได้เลยกดคลิกขวาหันจอนะ เห็นไหมนี่ map นี้ก็ถือว่าเล่นได้ปกติเลยนะครับ map เก้าสิบเก้าคืนในป่านะถือว่าจัดจัดว่าแจ๋วนะนี่ นี่เวลาตีนะ เราก็เลือกตีได้ ปัวปัวอย่างนี้ได้เลยนะครับกดคลิกซ้ายตีนะ จอนี่มันจะหันของมันเองอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเราอยากให้มันหันพิ้วๆก็กด control ก็ได้ นี่แล้วกดคลิกซ้ายตีนี่มันก็จะพิ้วอยู่นะครับ นี่เห็นไหมพิ้วเหมือนเล่นบนคอมเลยนะ แต่บนคอมมันก็ต้องอ่าอันนี้อยู่แล้วคนดูบนคอมมันก็ต้องกดคลิกขวาค้างไว้อยู่แล้วนะ โอเคไฟถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว ปึ๊บ เฮ้ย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  หมาป่าหมาป่า โอเคนี่เห็นไหมกลางคืนใกล้เข้ามาแล้วโอเค วิ่งไปตัดต้นไม้ก่อน ฟึบฟึบ โคตรแจ๋วโคตรเจ๋งคนดูเอาเรื่องจัดจัด เก้าสิบเก้าคืนในป่า เห็นไหมเล่นได้ปกติเลยนะถ้ามันกดตีไม่ได้ให้กดคลิกที่จอก่อนนะครับหนึ่งครั้งนะครับหรือว่ากด control เพื่อเอา ในส่วนของ หันจอออกอย่างนี้นะครับนี่เห็นไหม เชลลู เอาจัดคนดูนี่โอ้โห เห็นไหมใช้งานได้จริงเลยนะฮะเรากดดู map ได้นะไปกดดู map มุมบนขวามือได้แบบนี้ได้เลย นะครับกดดู map ก็ได้ โคตรเจ๋ง นี่เล่นได้ปกติเลยนะครับก็ ประมาณนี้เลยแล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัวเกม Roblox นะกับเจ้าตัว map เก้าสิบเก้าคืนในป่านะเมาส์คีย์บอร์ดตัวนี้ใช้งานได้นะครับ สำหรับใครที่สนใจเจ้าตัวเมาส์คีย์บอร์ดตัวนี้นะครับก็ไปจัดกันได้เลยนะครับอยู่ที่ตะกร้ามุมล่างสีเหลืองฝั่งซ้ายมือนะฮะหรือว่ากดไปที่รูปสินค้าก็ได้นะครับตัวนี้นะครับราคาจะอยู่ที่ สองถึงสาม ใบแดงนะท่านผู้ชมสำหรับใครที่สนใจก็ไปจัดกันได้นะฮะท่านผู้ชมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าคนดูหวานเจี๊ยบ